สวัสดีจ้าทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้จ้ะ ขนมจีนแกงเนื้อ หม้อยายดวงจ้ะ หม้อยายดวงเองนี่ ขนมจีนแล้วแกงเนื้อ แกงเนื้อกะทิ เนื้อใส่มะเขือ แบบโอ้โห จุใจ ยายดวงแกงจ้ะ ฉันห่อมา เมื่อวานนี้กินแล้วรอบนึง กินกับข้าว แล้วก็มีของแกล้มจ้ะ อยู่ในสูตรลดน้ำหนักฉันเหมือนเดิม แต่วันนี้ฉันมีนี่ เพราะว่าวันนี้กินสายแหละ ข้าวเช้าฉันมื้อแรกตอนนี้ฉันอัดคลิปอยู่นะ บ่าย 2 17 นาทีจ้ะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฉันกินน้ำ กินขิงช็อตไป แล้วฉันก็ไม่หิวอะไรเลย ฉันก็เลยไม่กินจ้ะ แล้วทำนู่นทำนี่ แล้วก็กินอาหารเสริมไป มันก็ยิ่งทำให้ไม่หิวไปใหญ่ ก็เลยเพิ่งมาหิวตอนบ่าย 2 ก็ดีแหละ ทำ IF ไปในตัวจ้ะ อันนี้ก็จะเน้นมะเขือนะ ทำ IF ไปในตัว แล้วก็มีไข่ เพราะว่าเพิ่มโปรตีนเนาะ เพราะว่ากลัวโปรตีนที่มีอยู่ที่กินอยู่นี่มันจะยังไม่เพียงพอ มาจ้ะ มาชิมกัน เรื่องเล่ากับข้าว 1 จานของฉันวันนี้คุยเรื่องอะไรดี ฉันไปอยู่กับแม่มา 2 วันจ้ะ พอดีทำธุระก็เลยไปนอนบ้าน ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนั่งกินเนาะ นั่นแหละ ก็เลยวันนี้คิดถึง คิดนั่งกิน จะใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ อะไรไม่ดีก็ให้ทุกคนทิ้งมันไว้ปีเก่าเนี่ยเด้อ เห็นบ่นเงินทองไม่มี ฉันก็บ่นคือกันจ้ะ ปีนี้เป็นปีที่เหนื่อย เออ เล่านี่ดีกว่า ปี 68 เนาะ เล่าแบบยาวๆกันไปเลย กินไปด้วยเล่าไปด้วยก็แล้วกัน ปี 68 นี่เป็นปีที่สาหัสสากรรจ์สำหรับฉันมากเลยนะทุกคน เพราะว่าอะไร ลงทุนหลายที่ก็จมทุนจ้ะ จมทุนนะ มาที่นี่ก็หมายถึงว่า ยังไม่คืนทุน เงินก็หมุนอุตลุดเลยจ้ะปีนี้ หมุนแบบ อื้อหือ แต่ก็ยังมีชีวิตรอดมาได้จ้ะ เอาไปเริ่มเอาชีวิตเจ้าของเลยแหละ เอาไปเริ่มใหม่ปีหน้าจ้ะ จริงเนาะ ปีไหนที่มันราบรื่น ราบรื่นจริงๆ เรื่องบางเรื่องไม่ได้ต้องออกแรงเยอะเลยก็สำเร็จ แต่ปีไหนที่มันยากๆเนาะ โอ้โห พยายามแทบตาย ก็โอ้โห แทบบางทีก็ไม่สำเร็จ บางทีก็แบบ โอ้ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เป็นแบบเหนื่อย เหนื่อยมาก บอกเลย โดยเฉพาะปีนี้ ปีนี้เป็นปีที่ฉันเหนื่อยมาก แต่ก็ช่างมันจ้ะ สู้ต่อไปจ้ะ อร่อย คุยงานกับลูกค้า ขายของ ขายที่ ก็ขายแบบยากอะทุกคน เอา วันนี้เอา พรุ่งนี้เปลี่ยนใจอย่างเงี้ย แบบมันมีเรื่องให้ขัดมาตลอด มันก็เลยเป็นบทสรุปว่าปีนี้ไม่ใช่ปีของเราจ้ะ รสชาติพอดีเลยแกงอันนี้ แกงกะทิ แกง แกงใส่เนื้อจ้ะ มะเขือก็อร่อย มะเขืออ่อนๆ แล้วปีใหม่แพนจะไปเที่ยวไหนกัน ฉันคนหนึ่งแหละ น่าจะอยู่เมืองแม่จ้ะ กลับบ้าน ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนจ้ะ ไข่ต้ม จริงๆ ใส่เกลือจะดีมาก แต่ว่าฉันอยากขอใส่นี่ก็แล้วกัน ซอสฉันชอบ สองสามหยดก็พอละ พอมีรสชาติ น้ำหนักลดไป 4 โลเนาะ คำใหญ่มาก ชอบมะเขือ จริงๆ ก็ชอบนะ ต้มมะเขือกับน้ำพริก แกงมะเขืออย่างเงี้ยชอบ กินดิบๆ ก็ได้ เพราะว่าชอบความกรอบมัน ฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินอาหารที่มันกรอบๆ อร่อย กินไม่หมดหรอกจ้ะ จะไปกินต่อให้หมด คลิปมันจะยาวโพด เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ ไปละกันเนี่ย บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ